สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะวันนี้จะทำอาหารให้ครอบครัวอีกจ้ะวันนี้นะ จะทำไอ้เนื้อผัดน้ำมันหอยจ้ะ จอยจะผัดเนื้อก่อนจ้ะ ผัดเนื้อให้สุกนะ ผัดเนื้อให้สุกแล้วค่อยมาผัดผักจ้ะ เนื้อจอยก็ ใช้ส่วนไหนก็ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเนื้อแบบจอยก็มาหั่นเอาจะซื้อมาทุกส่วนที่กินได้ นะ จอยเป็นคนที่ไม่รู้จ้ะว่า เนื้อสัตว์ใหญ่อะนึกภาพออกไหมไม่รู้ว่าส่วนไหนของมันเพื่อนๆอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นั่นแหละจ้ะจอยก็นำมาหมักกับไอ้ผงไม่ได้ผงสิเดี๋ยวจอยให้ดูนะเพื่อนๆนะ เราจะบอกเขาก็โอ้โห เขางงก็ใช้อะไรให้มันนุ่ม นะเนี่ยฟ้าไทยจ้ะนะซอสหมักหมูนุ่มอ่ะจ้ะ ซอสหมักนุ่ม ฟ้าไทยจ้ะนะ ใช้ได้ทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งไก่นั่นแหละจ้ะ นะ ไม่ได้มาโฆษณานะเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าทำไมทำให้เนื้อมันนุ่มได้อย่างเงี้ยนะจอยก็ใช้ซอสตัวนี้แหละจ้ะ หมัก ใส่ในเนี้ยหมักไปประมาณจอยหมักประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อนๆนะหมักนานยิ่งดีจ้ะ จอยก็หมักทิ้งไว้ละ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงของจอยเพื่อนๆจอยก็จะใส่ผักตามใจชอบจ้ะจะมีพวกบรอกโคลี แล้วก็พริกปาปริก้าจ้ะนะพริกปาปริก้าพริกหวานปาปริก้า หอมหัวใหญ่ แล้วก็ต้นหอมกับพริกจ้ะนะ กระเทียมสับ เครื่องปรุงก็จะมีรสดีจ้ะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็ ไอ้นี่จ้ะน้ำตาลนะ ถ้าอยากให้มีความเหนียวเพิ่มขึ้นก็ใส่แป้งไอ้นี่จ้ะแป้งข้าวโพดลงไปหรือแป้งมันสำปะหลังจ้ะผสมน้ำแล้วใส่ลงไปมันจะมีความเหนียวนุ่ม แล้วเพื่อนๆเนาะจอยก็ไม่อธิบายไม่ค่อยเก่งจะทำกินเองเป็นแต่ว่าจะมาอธิบายเหมือนเชฟอะจอยอธิบายไม่ละเอียดหรอกเพื่อนๆเพราะจอยก็ไม่ได้เชฟเนาะโอเคมาลงมือทำกันเลยจ้า ใส่ เนื้อลงไปจ้ะ ลงไปผัดก่อน เติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้ะ จอยก็จะผัดประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆก็จะเอาออก แล้วก็จอยก็จะผัดผักจ้ะทีนี้นะ อ้าวมาผัดผักกันจ้ะใส่น้ำมันลงไป กระเทียมจ้ะเจียวกระเทียมให้หอม ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปจ้ะใส่ไปสักประมาณ ครึ่งหนึ่งอะจ้ะนะ ใส่รสดีลงไปจ้ะ น้ำมันหอยเพื่อนๆเทออกยากมาก มันใกล้จะหมดละ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่ลงไป กะเอาจ้ะ น้ำตาลจ้ะ ใส่เนื้อลงไปจ้ะ แครอทใส่ลงไปจ้ะ ใส่ไอ้นี่ที่เหลือจ้ะ หอมจ้ะ หอมที่เหลือ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดด้วยจ้ะนะ เพราะว่าให้มันมีความหนืดๆจ้ะเพื่อนๆ ใส่ไปนิดนึงก่อน หนืดมากก็ไม่ดีจ้ะ เมนูนี้พี่แอนดี้ชอบจ้ะลูกๆชอบ ใส่เพิ่มอีกสักนิดนึงจ้ะ ใส่หมดเลยอะนิดนึงเลยนิดนึงนั่นแหละจ้ะ <laughs> นิดนึงของจอยฮะเหนียวเลยทีเนี้ย เนี่ยจ้ะให้มันหนืดอย่างเงี้ยจ้ะ ผักก็ไม่ต้องให้สุกจนเละจ้ะ มันจะไม่อร่อยเนาะ นี่น้ำหนืดละ ให้น้ำซอสเขาหนืดหนืดหน่อย ใครไม่ชอบให้มันหนืดก็ไม่ต้องใส่เด้อเพื่อนๆเด้อ แล้วก็ใส่ต้นหอมกับพริกลงไปจ้ะ นี่จ้ะ สุกแล้วจ้ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ สีสันก็ประมาณนี้จ้ะ สุกแล้วจ้ะ เมนูมื้อนี้ของครอบครัวก็ ไอ้นี่จ้ะเขาเรียกเนื้อผัดน้ำมันหอยเนาะ ถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียก beef and oyster sauce เนาะนั่นแหละจ้ะจอยก็ไม่เก่งภาษาพยายามฮะพยายามอยู่เพื่อนฮะขนาดอยู่ที่นี่มา18ปียังพยายามคนเรามันต้องมีความพยายามเนาะพูดจากเพื่อเจอไปอีกอะให้มันนอกเรื่องหน่อยเพื่อนๆทำอาหารอย่างเดียวพูดแต่เรื่องอาหารอย่างเงี้ยมันก็จะแบบซีเรียสเนาะเอามาแบบอะไรที่แบบขำๆกันหน่อย จอยก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะขำกว่าจอย จอยก็คิดว่าจอยขำคนเดียวนั่นแหละเพื่อนๆเอ้ย โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ